สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง พนันออนไลน์ยุคประยุทธ์ นี่คือยุคที่ทำอะไรกันอย่างย่ามใจไม่สนใจเรื่องถูกผิด ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมทั้งที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายก และเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ประธานกตร.เป้รักผู้การเท่าไหร่ เป้เขียนมา กลายเป็นวลีเด็ดของผู้ที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเกี่ยวกับปัญหาการพนันออนไลน์ ที่กำลังทำร้ายสังคมไทย เนื่องจากเด็กเยาวชนติดการพนันออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ไม่เว้นแม้แต่ผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่การงานที่ดี ก็ต้องเสียผู้เสียคน ถ้าหลงทางเข้าไปสู่วังวนของการพนันออนไลน์ เรื่องของการพนันออนไลน์ยังบานปลายไปสู่ปัญหาอาชญากรรม การต้มตุ๋น การฟอกเงิน เอาเงินไปฟอกในวงแชร์ บ้างก็เอาเงินไปฟอกด้วยการทำทีมฟุตบอล ส่วนกรณีเป้รักผู้การเท่าไหร่ ก็เนื่องมาจากมีการจับกลุ่มพลตำรวจตรีอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พร้อมพวกที่เป็นร้อยตำรวจเอกพันตำรวจเอกอีกหลายคน ที่ไปจับเว็บพนันออนไลน์ของนายเป้ เป้รักผู้การ และบอยพัทยา และมีการรีดไถเงินกันหลายสิบล้านบาท บางกระแสบอกสูงถึง140ล้านบาท สุดท้ายจึงมีการย้อนศร เอาโปลิสมาจับตำรวจ ก็ไม่รู้ว่างานนี้เป็นการทำงานเพื่อตะครุบนายตำรวจใหญ่กับพวก อันเนื่องจากเป็นความผิดซึ่งหน้า หรือว่าเพราะทับสัมปทานกันแน่ โดยปกติเว็บพนันออนไลน์ต้องจ่ายส่วยให้เจ้าหน้าที่รัฐอยู่แล้ว จ่ายมากจ่ายน้อย ถ้าพอรับกันได้ก็เปิดเว็บพนันต่อไป แต่บางครั้งอาจจะรีดกันหนักมือไปหน่อย เพราะต้องไปจ่ายค่าตั๋วครึ่งราคา ซึ่งเป็นตั๋วของนักการเมืองในการวิ่งเต้นโยกย้ายตำรวจในแถบภาคตะวันออก โดยตั๋วลิง พวกห้อยโหน ตั๋วช้าง จ่ายกันเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นตั๋วนักการเมืองคนดังภาคตะวันออก เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นตั๋วครึ่งราคา โดยเฉพาะเว็บพนันออนไลน์ของเป้รักผู้การ และบอยพัทยา ต้องมีนายตำรวจใหญ่อยู่เบื้องหลังสองคนนี้อยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นจะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าไปตะครุบผู้การชลบุรีกับพวกอีกเป็นขโยง นอกเหนือจากผู้การชลบุรีตอนนี้ ยังมีพลตำรวจตรีในระดับผู้การ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.โผล่เข้ามาอีกด้วย ตามข่าวว่าผลงานล่าสุดของพลตำรวจตรีคือ ส่งกลุ่มคนไปอุ้มและทำร้ายวิศวกรที่เป็นโปรแกรมเมอร์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นแอดมินให้เว็บพนันออนไลน์ จากสาเหตุที่ทำยอดรายได้เว็บพนันออนไลน์ลดลง ปัญหาของเว็บพนันที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดและมีคนใหญ่คนโตเข้าไปเกี่ยวข้อง หนีไม่พ้นข้อสงสัยว่าต้องการหาเงินมาจ่ายในช่วงฤดูแต่งตั้งโยกย้ายในทุกระดับชั้น โดยเฉพาะที่พูดกันมากคือตั้งแต่ตำแหน่งผู้การ ผู้บัญชาการ หรืออาจเลยไปสูงกว่านั้น แต่ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นในยุครัฐราชการ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวขบวนของรัฐราชการที่ล้มเหลว เนื่องจากมีปัญหาทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด การพนันและคอร์รัปชัน หนักข้อกว่าก่อนทำรัฐประหารในปี 2557 เสียอีก มีอย่างที่ไหนที่ข้าราชการระดับอธิบดี ถูกบุกรวบคาห้องทำงาน พร้อมเงินสดประมาณ 5 ล้านบาท ที่ได้มาจากการวิ่งเต้นโยกย้ายข้าราชการในกรม มียุคไหนที่ระดับพลตำรวจตรี2คนพัวพันเว็บพนันออนไลน์ คนหนึ่งโดนรวบ แต่อีกคนหนึ่งทำท่าว่าจะรอด เพราะโยนเผือกร้อนให้ลูกน้อง และอีกคนคือนายพลจอ แต่ตอนนี้เรื่องราวเงียบไปแล้ว คือเป็นยุคที่ทำอะไรกันอย่างย่ามใจ ไม่สนใจเรื่องถูกผิด ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหม ทั้งที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายก และเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ประธานกตร.อยู่นะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ